เอาแล้ว challenge ของเรา อืม ไปจัดมาแล้ว อันนี้อะไรวะ ควักออกมาจากกระเป๋า ได้มาเท่านี้ เยอะนั้นเนี่ย ได้แบบสิบใบมา กี่ชุดนะสี่ชุด โอเค เดี๋ยวเราตรวจ ดูได้มีเลขอะไรนะ เลขที่เราซื้อมาในวันนี้ เป็นเลขที่ราคาถูก เราจะไม่ซื้อหวยแพง ถ้าหวยถูกถึงจะได้กินเงินเรา ดูสิ มีเลขอะไรมั่ง ใบละแปดสิบนะ งวดนี้ไม่มีต่ำกว่าแปดสิบเลย อันนี้ได้สิบใบ สิบใบ อันนี้เป็นการ ทำ challenge ครั้งแรก หลังจากดูคลิปของอะไรนะ แจ๊ด กับแจง ใช่ แจ๊ดกับแจง เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องเอาโทรศัพท์ไป เรียกอะไรวะ โหลดแอปตรวจหวย โอเค จากไม่เคยซื้อเลย วันนี้เราลงทุนมาก ใช้เงินซื้อไปทั้งหมด เก้าพันสอง โอเค เดี๋ยวเราไป โหลดแอปตรวจหวยกันแล้วเดี๋ยวรอเย็นนี้ มา มาหาแอปตรวจหวย ไปโหลดก่อน โอ้ จะออกหัวออกก้อยเดี๋ยววันนี้รู้กัน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอแคปหน้าจอไว้ด้วย อันไหนวะ อันนี้ เพก่อนสิ โอเค เริ่มเลย สาม สอง หนึ่ง เดี๋ยวจะแคปหน้าจอไว้ด้วย ไปที่ Play Store แล้วก็ พิมพ์ แอป ตรวจ เว้ย พิมพ์ผิด ดอนรอวจ ตรวจนี่ไง มีขึ้นมา แอปตรวจลอตเตอรี่ เอาอันแรกนี่แหละ ติดตั้งก่อน โอเค จากไม่เคยใช้นะ ลองดู ฮะ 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 งวดวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกสาม หวยออกแล้วเหรอ ตอนนี้กี่โมงวะ สี่โมง เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเรามาตรวจเลย งั้นเปิด คิดว่าจะต้องรอ อนุญาต ทำไงอะ สแกนโค้ดใช่ไหม อ๋อ เดี๋ยวทีละใบนะ ตรงไหนอะ ไม่ใช่ นี่ อ๋อ เขามีแบบให้ดูว่าตรง ต้องเป็นแบบนี้ ไหนวะ ตึง โห เลขโคตรสวยเลยอะ เจ็ดเก้าหนึ่ง เสียใจด้วยค่ะ ไปแล้ว หนึ่งใบ อย่างนี้ใช่ไหม คืออย่างนี้ก็คือจบเลยนะ ใบนี้จบเลยนะเนี่ย ห้าใบ ใบละแปด คิดเอาละกัน ขี้เกียจแจกแจง เนี่ย ศูนย์สองสี่ สวยมาก เลขสวยมากมา เอาใหม่ ตรวจใหม่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะ มันอย่างนี้ ตึง โอ้ย ขนาดเลขสวยอย่างนี้ยังไม่ถูกเลย เชื่อเลย เสียใจด้วย อืม เอาใหม่ โอเค มีกี่ใบวะ แปด เจ็ดสอง ดูสิ เลขสวยๆทั้งนั้นเลย ขนาดไปซื้อเลขที่แบบว่าใกล้จะหวยจะออกแล้วนะ เย่ไหม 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 ทำไมมันโค้ดไม่ละอ่ะ โอ้ย สวยขนาดนี้ยังไม่ได้แดกอีก กู โดนหวยแดกแน่ๆงวดนี้ ไม่เป็นไร ยังเหลืออีกเยอะ ซื้อตุนไว้เยอะ เนี่ย จากคนไม่ได้ซื้อหวยนะซื้อครั้งแรกมันจะเป็นไง สอง หนึ่งหก เสียใจด้วยค่ะเออกูรู้แล้วรู้ว่าอย่างเงี้ยมันไม่ได้แหลกละ นี่นะงวดวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกสาม เป็นไงมั่งว้าวตามไอ้ แจ๊สแจงเนี่ยมันจะเป็นยังไงมั่งวะ โอ้ย เสียใจอีกละโคตรเสียดายเลยดูดิศูนย์สี่สองสวยมากเลยอ่ะ โอ้ จะคุยกับเขาได้ไหมเนี่ย ห้าใบครับอันนี้ห้าใบ หกสองศูนย์ ตุ๊ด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  ตุ๊ด อ้าวหวยปลอมป่ะ ไม่น่าจะปลอมนะซื้อจากแผงเดียวกัน เฮ้ย ไอ้ เร็วๆสิ ไม่ได้อีกอะ ไหนดูก็ลองวางดูสิ เฮ้ยมันทำไมสแกนยากโอ้โหเจ๊เค คิดว่าสแกนยากจะโดนรางวัลที่หนึ่งสักหน่อยดูมัน เสียใจอีกละโอ้ มึงเสียใจไม่เบื่อไง เริ่มเบื่อแล้วนะดูเด็ห้าใบปิ้วไปอีกละ คืออย่างนี้นี่คือจบเลยใช่ไหมไม่ได้อะไรแล้วใช่ไหม แม่งกูจะถามใครอ่ะ ไม่มีผู้รู้ให้ถามเลยเอาใหม่ดูดิ เลขอะไรอ่ะดูดิ สี่แปดศูนย์ สวยนะเนี่ยเลขเนี่ย โอ้ย เป็นอย่างน้อนี่กี่ใบวะ มีสองใบ มีสองใบเนี่ยซื้อเท่าไหร่วะ ใบละแปดสิบห้าอ่ะได้กินเงินขึ้นไปรู้สึกจะซื้อสี่ใบเจ้าเนี้ย ได้กินเงินเกินไป ยี่สิบบาท ช่างมันวะ ถือเงินไปหมื่นหนึ่งตั้งใจจะซื้อให้หมดมันไม่หมด เหลือเงินกลับมาพันหนึ่งเกือบพันน่ะ เอาใหม่เอาใหม่ นี่เลขอะไรวะ ห้าสี่ศูนย์ มานะ ตึ้งทำไมยากเอา เสียใจอีกแล้ว เมื่อไหร่ความดีใจจะมาสักที กูโดนเละแน่มึง งวดแรก อ่ะดูเลขก่อนดูเลขก่อน สวยไหม คาราโรดสวยเลยหกเก้าหนึ่ง เป็นไรล่ะ ดูสิ สวยขนาดนี้ยังไม่ได้ตังค์เลยอ่ะ โอ้ย ไปละกองแค่นี้ อันนี้ยังไม่ได้ตรวจ เยอะนะเนี่ย แจ๊ดเอ้ย กูไม่น่าดูคลิปมึงเลยอ่ะ ดูซิอันต่อไปจะเป็นไงมั่ง ดูเลขกันก่อนนะ สวยไหม สวยมาก สวยมาก มา สแกน โอ้ เสียใจอีกอะ โอ้ เป็นอันรู้กันนะ ถ้าขึ้นสีแดงนี่คือเสียใจใช่ไหม แล้วดีใจมันจะเป็นยังไง อยากรู้จังเลยดีใจมันจะเป็นยังไง มาดู ห้าสองหนึ่งศูนย์หนึ่งหก อืม เร็วๆ โอ้โห คิดว่าไอ้ที่สแกนยากๆนี่มันน่าจะแบบโดนบ้างนะ อืม ก็ยังเสียใจอยู่ดีอ่ะ ทำไม เอานะ เอานะ ถูกให้หน่อยสิ อยากจะรู้ว่า ดีใจมันเป็นยังไง หก หกเก้าหกหนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งธันวาหกสาม เกิดมาในชีวิตไม่เคยซื้อหวยอย่างนี้เลย โอ้ยใจโดนแดกอีกแล้ว นี่สองใบ สองใบใบละแปดสิบบาท เพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่าซื้อสองใบเนี่ย ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งได้สิบสองล้าน โอ้ ก็เพราะว่าบ้านอยู่ข้างกองสลากไง เห็นแต่มีคนนู้นมาซื้อคนนี้มาซื้อกัน เราไม่ค่อยได้ซื้อกับเขาเลย เลยงวดนี้ลองดูมั่ง นี่ก็สองใบ สิบสองล้านเหมือนกัน ศูนย์สองสาม สี่เก้าศูนย์ โห สวย สวยมาก อ่ะ มา มา เร็ว อยากจะรู้ว่าดีใจ เสียใจอีกแล้ว อยากจะรู้ว่าดีใจเป็นยังไงเว้ย เดี๋ยวนะ มีชุด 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 อะไรวะ สิบใบ สิบใบอยู่ สี่ชุด ถ้าถูกเนี่ย สิบใบเนี่ย ได้หกสิบล้าน เอาเว้ย เอาละเว้ย ลองลองสิบใบดูมั่งแล้วกัน เนี่ย สี่เก้าห้าศูนย์สี่ห้า นี่ขนาดไปซื้อช่วงเวลาที่หวยใกล้จะออกแล้วนะ ยังมีเลขสวยๆอย่างนี้เลยอะ ถูกไว้กูทีเฮ้ย กูอยากถูก ไม่อยากเห็นว่าดีใจเป็นยังไง เดินไป มา อยากโคตรไปที่แม่นางกวักก่อนเดี๋ยวสแกนแม่นางกวักก่อนดิ เผื่อแม่นางกวักจะ กวักเงินเข้ามาให้หน่อย กวักโชคกวักลาภเข้ามาให้หน่อยแม่นางเอ้ย อ๋อไอ้นี่ไอ้เจ้านี้นี่ ไม่ได้ โค้ดโดนไปโอ้โห ไปซะละสี่เก้าห้าศูนย์สี่ห้า โอ้ยสิบใบสิบใบเท่าไหร่คิดเอาดูแล้วกันนะใบละแปดสิบบาท ต่อไป แปดสามหกศูนย์สามหนึ่ง สวยอะมันสวยจริงๆเลยอะ ถูกทีเออให้กูได้หกสิบล้านทีมั้งมึงเอ้ย เอามา ลองตรวจดู สวย สวยมาก นะเอาจอเข้ามาไว้ตรงนี้เลย สิบใบสิบใบสิบใบหกสิบล้านสิบใบหกสิบล้าน สิบใบหกสิบล้านโอ้สแกนยาก ถ้าจะเข้ารางวัลที่หนึ่งมั้งเนี่ย เฮ้ย สแกนยากจริงเลยอ่ะ อืม ดูมันดูมัน เร็วรางวัลที่หนึ่ง ยินดีด้วยคุณถูกรางวัลที่หนึ่ง เอ้ยทำไมมันยากจังอ่ะ เฮ้ยสงสัยเลขนี้จะโดน ได้ไหม เมื่อยแล้วนะเนี่ย ดูสิยังไม่อ่านเลยอ่านละ โอ้โห เสียใจไม่เลิกเลยเว้ยเฮ้ย กี่ใบอ่ะสิบใบใบละสองชุดสิบใบเป็นเงินเท่าไหร่คิดเอาเอง ใบละแปดสิบ โอ้ยกูจะกินข้าวลงไหมเนี่ย ต่อไปเหลืออีกชุดหนึ่ง อุ้ย ไม่ สวยไหมสวยไหมทุกคนดูที่สวยไหม แปดสามหกศูนย์สามสี่ มา มาสแกนกัน ไอ้เจ้าสิบใบนี่แปะมาบังโค้ดหมด สวยมากเลย หนึ่งสองสาม โอ้โหแม่เอ้ย สามชุดแล้วนะเนี่ยสามชุดแล้วนะสิบใบไปละ โอ้ยเหลือเท่าไหร่เหลือเท่านี้ แม่นางกวัก เลือกก่อนนะ แหมกะว่า ถูกน่าจะเข้าไป สมนาคุณหน่อยตั้งแต่กูจะไม่ถูกแล้วมั้งเนี่ย อืมโอ้ใช่แล้วกดแล้ว เล่นไปเล่นมาจน งงไปหมดละ คนไม่เคยซื้อถูกให้หน่อยสิ นี่อะไรนะเบอร์อะไรนะหกสามศูนย์สี่แปดสี่ ไหนวะ ตึง ตึงตึงเป๊ะ ยินดีด้วยค่ะคุณถูกรางวัลอะไรเลขท้ายสองตัว ได้เงินรางวัลสองพันบาท โอ้ถ้าถูกเป็นสีเขียว ถ้าไม่ถูกเป็นสีแดง โอ้ยกูรอดตัวแล้วเว้ยงวดนี้ สิบใบสิบใบสิบใบ ฉันได้สิบใบ เอามาวันนี้ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบยังไม่จบยังมีให้ตรวจต่ออีก ยังเหลืออีกแค่นี้นะคะ แต่รู้สึกอันนี้จะเหลือแต่พวกสองใบ สิบใบหมดละ สองใบ สีแดงโอเคจบเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แยกไว้ก่อนเดี๋ยว มันลงตะกร้าไปอืมเดี๋ยวไม่ได้ตังค์กับเขาพอดี โค้ดใหม่ ไอ้แจ้งเอ้ยงวดนี้ฉัน ทำ challenge น่าจะ work กับแกนะ ตึ๊ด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  ทำไมไม่ได้สักทีล่ะจะโดนไหมเนี่ยอันนี้โดนไหมเนี่ยโดนรางวัลที่หนึ่งไหมเนี่ย แหมรู้สึกอันไหนที่มันสแกนได้ช้าๆนะมีความรู้สึกลุ้นดีเหมือนกันนะ ศูนย์หนึ่งแปดแปดเก้าหนึ่งเลขที่ออกรางวัลที่หนึ่ง ไหม โอ้ยกูลุ้นจังเลย โอ้ยเสียใจ เสียใจอีกแล้วอันนี้กี่ใบเนี่ย สองสองสองใบ ช่างมัน ไปเก็บตกมาจากที่ เอ่อศูนย์การค้าสลากไทย บ้านก็อยู่แถวแถวนี้แหละค่ะ ดูแต่เวลาคนอื่นเข้ามาขึ้นหวยกันมาซื้อหวยกัน วันนี้เราก็เลย ไม่ใช่วันนี้หรอกมันก่อนดู ดูอะไรวะดูคลิปของไอ้แจ๊ดกับแจงอะ่ะ เขาซื้อหวยกันไงเล่น challenge ไงเราก็เลยอะไรวะเราอยู่ข้างกองสลาก ลองดูมั่งสิ มาต่อไป หกศูนย์เก้า สี่เก้าหนึ่งดูสิ โอ้เสียใจอีกแล้วเออ เสียใจตอนนี้เราก็ไม่เสียใจเท่าไหร่หรอกเพราะเราได้สิบใบมาแล้วยังไงก็คุ้มที่ไปซื้อมากองเนี่ย ที่เหลือนี่คือเราจะได้โบนัสเพิ่มไหม โอเค ตรวจต่อ สองใบอันนี้สองใบ ดูสิเลขมีแต่สวยๆ โอ้เสียใจอีกแล้วไม่เป็นไรค่ะ ไม่เสียใจเท่าไหร่ ตอนนี้เรามีตุนไว้แล้วสิบใบ เราไม่ขาดทุนละ challenge นี้เราไม่ขาดทุน ต่อไปนี้จะเป็นโบนัสของเรา ตึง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 สี่หกห้าสามเก้าศูนย์ ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 เอาละเฮ้ยเอาละเฮ้ย ยากยากเนี่ย โอ้โห สีแดงค่ะ ผ่านผ่านผ่าน ต่อไปห้าสองหนึ่งศูนย์เจ็ดสาม ดูสิโบนัสจะบังเกิดกับเราไหม กับการทำ challenge ครั้งแรกอันนี้เหลือแต่สองใบนะ ตึ๊ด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  โอ้ย เสียใจค่ะ ไม่เสียใจค่ะไม่เสียใจเท่าไหร่หรอก ไอ้ที่มันสแกนได้ยากๆเนี่ยรู้สึกโอ้โห ว่าจะรู้สึกลุ้นดีนะ ไม่ดีละไปผ่าน เจ็ดศูนย์สามผ่าน เหลืออีกสองเจ้า ชุดละสองใบ ใบละแปดสิบ เจ็ดเก้าศูนย์ วันนี้ไปเจอไปเจอหวยอะไรนะ เจ็ดเก้าห้าหรือเปล่าไม่รู้เขาติดเขาติดป้ายไว้สามพัน ถามเขาว่าทำไมมันแพงกว่าเขาเขาบอกว่าเป็นหวยดัง เก้าห้า เราซื้อไม่ได้แต่เราได้ถูกสองตัวแล้วเราก็โอเคละ เจ็ดเก้าศูนย์ เสียใจค่ะโอเคไม่เป็นไร หยวนหยวน ตอนนี้ใจชื้นขึ้นตั้งเยอะ เออเนี่ยที่ถูกสองตัวคืออะไรนะ สี่ สี่แปดสี่ใช่ไหมถูกสองตัว เสร็จแล้วจริงๆอ่ะตั้งใจซื้อเลขนี้ สี่แปด สี่แปดนี่เป็นเลขปักซอยที่บ้าน แต่สรุปว่าสี่แปดเนี่ยมีแค่สองใบ โอ้ยเป็นความโชคดีของเรานะเนี่ย สี่แปดมีสองใบ
แปดสี่มีสิบใบ
สิบใบ
โอเคเลย
โอเคเลย
แล้วมาตรวจสี่แปดเป็นใบสุดท้าย
สุดท้าย
เวลาเราไปซื้อหวยเราก็ไม่ได้กะเกณฑ์อะไรมากมายหรอกคือแบบว่าแค่คิดว่าอยากจะทำ challenge เท่านั้นเอง
เท่านั้นเอง
ใบสุดท้าย
ใบสุดท้าย
สี่แปด
แปด
ไอ้ศูนย์สองสามเลขหน้าเป็นเลขที่เราเวลาไปทีไร
ไปทีไร
ไม่ใช่เราสิคุณสามีจะซื้อประจำ
ซื้อประจำ
เป็นเลขที่จะถูกวนอยู่เงี้ยศูนย์สองสามสามสองศูนย์อะไรเนี่ย
ศูนย์อะไรเนี่ย
แต่งวดนี้ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลย
ดีนะที่ไม่มี
ที่ไม่มี
มีแค่สองใบ
สองใบ
มาตรวจกันใบสุดท้าย
สุดท้าย
สแกนสักทีสิอยากรู้แล้ว
อยากรู้แล้ว
หนึ่งสองสาม
สาม
เฮ้ยสแกนยากเว้ย
ยากเว้ย
สแกนยากในเข้าหน่อยสิใบสุดท้าย
ท้าย
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
ได้สิบสองล้านเลยเหรอรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
สองใบใช่ไหม
สองใบใช่ไหม
เออลอตเตอรี่สองใบได้สิบสองล้าน
สองล้าน
มา
มา
หนึ่งสองสาม
สาม
ตึ๊ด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 
ตึ๊ดตึ๊ด
โอ้ย
โอ้ย
เสียใจด้วยค่ะ
เสียใจด้วยค่ะ
เลขนี้ค่ะ
เลขนี้ค่ะ
อืมเป็นการตรวจด้วยแอป โอเคนะ
นะ
อ๋อหวยออกหมด
หวยออกหมดแล้วเนี่ย
นี่คือหวยรางวัลทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ไหม
งวดวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกสาม โอ้นี่คือรางวัลที่หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่เลขท้ายสองตัวแปดสี่ เลขท้ายสามตัว อุ้ย
อุ้ย
นี่มีเก้าแปดสี่ อุ้ยของเราอะไรนะสี่แปดสี่
แปดสี่
โอ้ถ้าโดนสามตัวด้วยเนี่ย
ตัวด้วยเนี่ย
เอ้ยรับเละเลย
รับเละเลย
โอ้ ได้แค่นี้ก็ดีละนี่เป็นการ challenge ครั้งแรกและคิดว่าจะไม่ทำอะไรอย่างนี้บ่อยๆหรอก
บ่อยๆหรอก
สาเหตุมาจากคลิปของอะไรนะแจ๊ดกระแจง
กระแจง
ไปดูคลิปของแจ๊ดกระแจงมาก็เลยอยากลองเล่นดูมั่งเพราะว่าบ้านเราอยู่ข้างกองสลากนี่เองไม่ใกล้ไม่ไกลขี่จักรยานไปก็ซื้อสลากได้ละ
ได้ละ
แต่วันนี้สามีใจดีพาไปส่ง
พาไปส่ง
โอเควันนี้ไม่ขาดทุนค่ะกำไรนิดหน่อย ขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณค่ะ